กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาวพิมพาเพลินพาพี่พาน้องมาอ่อมขี้เหล็กกินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เมืองลาวเพิ่นก็ก้อมกันแนวนี้ล่ะพี่น้อง ยานางบ่มีพี่น้องก็บ่เป็นหยัง บ่แม่นปัญหาของเฮาพี่น้อง หลังจากนั้นใส่มะเขือลงหน่อยนึงพี่น้อง ตามด้วยตะไคร้พี่น้องเอ้ย ตะไคร้ลงไปก่อนจ้า พอตะไคร้ลงไปตักกากหมูกับหอมที่เฮาตำใส่กันนะพี่น้อง ตักลงไปเลยพี่น้อง หลังจากนั้นก็เตรียมของพี่น้อง เทปลาร้าลงไปหน่อยนึงพี่น้อง เติมด้วยปลาร้า เติมด้วยเกลือหน่อยนึง มันจึงแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เอาเกลือมาใส่ ผู้ใดอ่อมแบบใดสาวพิมพ์ก็บ่ฮู้จัก สาวพิมพ์อ่อมแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นก็เติมด้วยน้ำก้นครกพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะจ้ะ น้ำล้างครกพี่น้อง ล้างลงปุ๊บก็เทลงไปเลยพี่น้อง ค้างหม้อขึ้นเตาไฟพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีหยัง สู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกแล้วคือเก่าพี่น้องเอ้ย เมนูเข้าครัวคือเก่าคือเดิมอีกแล้ว ข้อยอยากมีแนวให้พี่น้องเบิ่งดีๆเด้พี่น้องเอ้ย จักสิเอาหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มาหลังจากนั้นข้อยก็อ่อมแล้วเรียบร้อย หม้อก็จะเริ่มพดเริ่มเดือดเนาะพี่น้องเนาะ ปะหม้อไว้ก่อน ปิดฝาหม้อไว้ บัดนี้หม้อเริ่มพดแล้วพี่น้อง พดบอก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  เตรียมตัวคนไปคนมาคนมาคนไป กำลังเบิ่งมะเขือ เบิ่งตามะเขืออยู่ว่ามันเป็นตาสุกหรือยังบ่สุกเนาะพี่น้องเนาะ พออีกจักหน่อยก็เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มเป็นตาได้ เฮาก็ถิ่มผักอีตู่ลงไปพี่น้องเอ้ย ของแซ่บขาดบ่ได้คือผักอีตู่เด้อพี่น้องเด้อ กินแบบแซ่บๆนัวๆนำกันพี่น้อง มา มา คนไปคนมาคนมาคนไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปเมื่อกับเป็นตากินอยู่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ คันใส่ยานางแฮ่งสิแซ่บกว่านี้ แฮ่งสิเขียวอ่อมล่อม เสียดายแต่บ่มียานางพี่น้องเอ้ย บ่แม่นบ่มีดอกพี่น้อง แม่ค้าขายของเบิดมื้อ แม่ค้าก็เมื่อยแล้ว เลยบ่มีโอกาสแล่นออกไปเอาพี่น้องเอ้ย มา มา มาซิมนำกันกับสาวพิมพ์พี่น้อง โอ้ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่นะ ซิมเบิ่งละ โอเค โอเค ผ่าน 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 ผ่านนะ ปิดหม้อจักหน่อยครับ ปิดหม้อไป มันพดอีกหน่อยนึงว่าซั่นดอก เตรียมปิดหม้อแล้วเรียบร้อยพี่น้อง หม้อเริ่มพด หลังจากนั้นก็จะพาพี่พาน้องมานั่งกินซิมผักอบกรอบพี่น้องเอ้ย ก่อนเฮาสิเอามาขาย เฮาต้องเทสก่อนพี่น้องว่ามันแซ่บบ่แซ่บ มีเจ้าหนึ่งเขาไปซื้อมากินพี่น้องเอ้ย บ่เป็นตากิน บ่เป็นตากิน มันเก่าบ่หรือจั่งใดพี่น้อง มันคิวๆ แล้วก็หยาบๆ ยำก็บ่แหละ แต่ว่าเจ้านี่แซ่บดีพี่น้อง ยำก๊อบๆๆๆๆ พุ้นล่ะพี่น้อง แซ่บเป็นตาหน่าย ข้อยก็ลองใส่ถุงก่อนพี่น้อง บัดนี้ข้อยสิไปเอาถาดมาใส่สู่พี่สู่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง คือเปิดปุ๊บก็ให้พี่น้องเบิ่งนำกันเลยแหละพี่น้อง ว่ามีอีหยังแหน่ ข้อยก็บ่รู้จักชื่อมัน ผัวข้อยว่าหมากแตง บ่แม่นแตงดอก ข้อยว่าฮะ แรดิชแรเด็ดก็บ่แม่นว่าซั่นดอก จักมันแม่นอีหยัง คิดไปคิดมา เอ้า บ่รู้จักชื่อมันดอก กินมันโลดพี่น้อง มา บัดนี้ก็มากินพี่น้องเอ้ย หมากขนุนพี่น้อง แซ่บสุดเลย ข้อยมักมากหมากขนุนนี่แหละ นี่แหละแนวข้อยมักสุดเลยพี่น้อง ได้ถาดมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาเทสู่พี่สู่น้องเบิ่งพี่น้อง ทั้งหมดนี่ 150 กรัมเด้อพี่น้องเด้อ 250 กรัมจ้า น้ำหนักมันพี่น้อง 250 กรัมจ้ะ หลังจากนั้นก็มาสู่พี่สู่น้องกินพี่น้องเอ้ย แนวข้อยมักที่สุดข้อยสิบอกเด้อคือขนุนกับเห็ดหอม มีแต่แนวกินได้สบายๆพี่น้อง บ่ยากบ่หยังดอกพี่น้อง ขายอยู่ฮ้านเฮาจ้า แต่เก่านี้มันสิขายอยู่อัน 150 บาท แต่ว่าตอนนี้เขาลดราคาลงมาแล้วพี่น้อง เขามาขายอยู่ประมาณ 130 บาทเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจมาซื้อเด้อพี่น้อง 250 กรัมพุ้นเด้ บ่แม่นน้อยๆเด้อเนี่ย เทมาได้เต็มถาดนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ แซ่บๆๆ โอ้ อันนี้ก็แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ อันนี้กินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เขาใส่มาซื่อๆพี่น้อง อย่าตกใจ ในซองมันจะมีแบบนี้ เดี๋ยวข้อยให้พี่ให้น้องเบิ่งไปก็ได้ กินกันแซ่บแซ่บพี่น้อง น้องสาวข้อยว่า ว่าอยากกินให้พากให้กินแน่พี่น้อง อยู่หม่องพากเมือลาวเนี่ย ซุมื้อนี้มันบ่มีพี่น้องเอ้ย ถ้ามันมีข้อยก็สิพากอยู่ มันมีแต่อยู่กรุงเทพฯ แถว ไอ้ผักอบกรอบรุ่นนี้พี่น้อง ข้อยกินมาแต่โดนแล้วล่ะพี่น้อง มันสิมีหมดทุกอันทุกแนวพี่น้อง พุทราเขานี่นะ หมากกะทันนี่พี่น้อง มันก็แซ่บเด้พี่น้อง หมากกะทันนี่พี่น้อง กรอบดี มันก็บ่ได้ว่าแข็งกะดอกกะเดี้ยพี่น้อง พอยำได้เบิดซุอันซุแนว เพราะว่าข้อยกินยี่ห้อนี้มาบ่แม่นโดนแล้วติพี่น้อง ก็เลยตัดสินใจเอาของเพิ่นมาขายในร้านค้าเฮาเลยซะ เพราะว่าร้านค้าเฮาก็มีอยู่แล้ว เลยเอามาเรียงขายพี่น้อง เพื่อพี่น้องทุกผู้ทุกคนเบิ่งติดตามสาวพิมพ์แล้วคิดอยากกินพี่น้อง มาซื้อได้เลยพี่น้อง อยู่ร้านสาวพิมพ์นี่พี่น้องเอ้ย ขายแบบให้พี่ให้น้องได้ซิมได้กินนำกันพี่น้อง บ่ได้ขายแพงอีหยังกะดอกกะเดี้ยเลยเด้พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ อุ้ย เห็ดหอมก็เป็นก้อนโจโก้โจโก้พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย พุ้น มีฮอดกล้วยฮอดหยัง มีหมดซุอันซุแนว เขาเจ้าใส่เข้าไปพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มันม่วงก็แซ่บ กล้วยก็หวานดี มา บักพุทราพี่น้อง มาซิมนำกัน ว่ามันสิแข็งหรือมันสิกรอบ มา ตอนกัดแรกๆ มันก็สิปั๊วะปั๊วะปั๊วะอยู่ดอกพี่น้อง หวานดีว่าซั่น โอ้ ซุ่มซ่ำซุ่มซ่ำคักๆ ยี่ห้อนี้แหละพี่น้อง มันบ่จืดบ่หยัง ข้อยไปซื้อหม่องอื่นมากินก็บ่ได้ มันจืด ยี่ห้อนี้โอเค ตกลงเลยพี่น้อง เป็นตาแซ่บตานัวพี่น้อง หลังจากนั้นสาวพิมพ์ก็สิพาพี่พาน้องมาซื้อน้ำปั่นนำสาวพิมพ์เนี่ยเด้อ ปั่นชาไข่มุก น้ำปั่นชาไข่มุกแซ่บๆ พี่น้อง มากินนำกันพี่น้องเอ้ย สาวพิมพ์ขายบ่แพงเนาะพี่น้อง ราคาพอพัง มาเบิ่งเอาเด้อ อยู่ร้านสาวพิมพ์พาเพลินนี่แหละพี่น้องเอ้ย อิหยังก็มีหมดสวนซุแนว ยามนั้นมีของป่งของป่าอยู่ไฮ่อยู่นา สาวพิมพ์ก็จะเก็บมาขายพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนอยู่ฮ้านคือเก่าคือเดิมเฮานี่แหละ แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง มา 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 บัดนี้ จวดจวดว่าซะดอก อุ้ย มันฝรั่งก็แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก ดีใจแฮง บ๊ายบาย คิดฮอดทุกผู้ พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ กดไลค์กดแชร์แหน่